โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องตรีโกณนะคะ เขาบอกว่ากำหนดให้ cos สี่สิบ เท่ากับ x จงหาหาค่าของ root สาม cos ยี่สิบ ลบ cos เจ็ดสิบ ในรูปของ x แต่คราวนี้โจทย์ให้ cos สี่สิบ เท่ากับ x ซึ่งก็คือ x ส่วนหนึ่งเนาะถ้าเขียน เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมาใช้ สามเหลี่ยมพีทาโกรัสช่วย อันนี้เป็น สี่สิบ คราวนี้ cos น่ะก็คือชิดฉาก ปัญหาคือก็คือต้องหาด้านนี้ซึ่งต้องใช้ พีทาโกรัสก็คือ c c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้ว c กำลังสองก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือหนึ่งกำลังสอง เท่ากับ a อ่ะให้เป็นด้านนี้แล้วกันเป็น x กำลังสองบวก b กำลังสองเพราะฉะนั้น b กำลังสองก็เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสอง b เดียวก็เท่ากับบวกลบ square root แต่เราใช้บวกเพราะว่ามันเป็น ความยาวเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ อาจารย์ก็จะได้ละด้านนี้ได้แล้วนะเป็น square root หนึ่งลบ x กำลังสอง อ่าเสร็จแล้วโจทย์บอกว่า ให้เขียนให้หาค่าอันเนี้ยของ root สาม cos ยี่สิบ ลบ cos เจ็ดสิบ ให้เขียนให้อยู่ในรูปของ x เพราะฉะนั้นลองมาดูซิว่าไอ้ ฝั่งเนี้ยที่อยู่ในรูปของ x แล้วนะมันจะช่วยอะไรได้บ้าง อาอาจารย์ก็จะใช้ อ่า สองส่วนสอง คูณเข้าไปซึ่งมันเท่ากับหนึ่งไม่ได้ทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงนะคะคราวนี้ส่วนที่เป็นสองเอาแต่ส่วนคูณเข้าไปมันก็จะกลายเป็นสองอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นรูทสามเอาสองคูณเข้าไปส่วนสอง cos ยี่สิบ ลบอ่าเอาหนึ่งส่วนสองคูณไปก็คือหนึ่งส่วนสอง ตรงนี้ก็จะกลายเป็น cos เจ็ดสิบ อ่ะสองคราวนี้รูทสามส่วนสองเรารู้แล้วว่ามันคือ cos สามสิบ เนาะก็คือรูทสามส่วนสองส่วนตรงนี้อาจารย์ก็ยกลงมาเป็น cos ยี่สิบ ลบคราวนี้หนึ่งส่วนสองอาจารย์รู้ว่ามันคือ sin สามสิบตรงนี้ก็ยกลงมาเป็น cos เจ็ดสิบ โอเคนะ เท่ากับสองอ่ะคราวนี้จะทำยังไง ตรงนี้เป็น sin สามสิบ cos เจ็ดสิบอันนี้เป็น cos สามสิบแล้ว cos ยี่สิบล่ะ cos ยี่สิบเนี่ย เราจะเปลี่ยนออกมาเป็น sin อ่าเจ็ดสิบได้ ถูกไหมเหมือนกันเหมือนถ้าเรามี cos อ่า อ่า สี่สิบ เราก็จะเปลี่ยนเป็น sin เท่าไหร่ได้ที่ให้มันบวกกันได้ห้าสิบก็คือ sin ห้าสิบอย่างนี้ก็คือเอาสองมุมนี้บวกกันได้เก้าสิบนะคะในการเปลี่ยน ลบอ่าตรงนี้มา sin สามสิบ cos เจ็ดสิบ อ่าคราวนี้มันก็เป็นสูตรละ เป็น อ่ะเขียนเรียงเขียนเรียงให้เข้าใจอีกนิดนึง มันก็จะเท่ากับสองอ่า sin เจ็ดสิบ cos สามสิบ เหมือนเดิมนะ ลบ cos เจ็ดสิบ sin สามสิบ คือจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แค่เขียนเรียงใหม่ คราวนี้มันเหมือน sin A ตามสูตร sin A cos B ลบ cos A sin B ซึ่งสูตรนี้เราก็จะหดมาได้เป็นอ่า sin A ลบ B ถูกไหมตามสูตร เพราะฉะนั้นจากข้างในนี้อาจารย์ก็จะหดมาตามสูตรเพื่อให้เป็นตัวนี้ มันก็จะได้เป็น sin A ลบ B ซึ่งมันก็จะออกมาเป็นสองอ่า sin เจ็ดสิบลบสามสิบก็คือสี่สิบอ่าแล้ว sin สี่สิบเราไปดูจากตาราง sin sin สี่สิบ sin ก็คือข้าม ข้ามฉาก เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้เนาะข้ามฉาก เพราะฉะนั้น sin ของอาจารย์ก็จะเท่ากับ square root หนึ่งลบ x กำลังสองส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสอง square root หนึ่งลบ x กำลังสองก็คือเขียนอยู่ในรูปของ x เรียบร้อยแล้วค่ะ